ฮัลโหลโอบโอบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube โมจิรายุ official ครับทางบ้านพี่กรณ์สั้นเราแฟนเพจทาง โมจิรายุนะครับ นะครับทักมาเอาทักมาพะนะคืออะไรสัน เมื่อนี้เป็นมือสันวันดีครับ ไปทำบุญนะครับ ไปกราบหลวงพ่อสายทองที่วัดดอนเกลือ สมาชิกของเฮาอาพวงพระเอกนนท์ครับหมอแคนบอลพระเอกเต้ยแล้วก็นางเอกแป้งกุสุมานะครับ ตอนนี้ใกล้สิฮอดแล้วนะครับ ผมสิไปกราบหลวงพ่อหลังจากนั้นเฮาก็สิกลับมาซ้อมต่อนะครับ นะครับ โอ้ คือกินคำใหญ่แท้โอ้ <laughs> เรากำลังจะเดินทางต่อนะครับ หลังจากที่แวะซื้อของนะครับ ไปทำบุญ ในเช้านี้นะครับ ผมอีกขั้นหนึ่งกับมีนางเอกแป้งกับนางเอกพ่วงครับพี่น้องขั้นนี้ก็สิเป็นขั้นของชายแท้ <laughs> รถชายแท้แบบเราๆ เออ พี่น้องอยู่ทางบ้านก็ กดคอมเมนต์นะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ ผมถือว่า
เงินไหลมาขึ้น
ได้เอามาทำบุญนำกันเนาะเออ เงินส่วนหนึ่งที่เราได้จากการ ไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับทำกิจกรรมเมื่อคืนเราก็มาทำบุญด้วยนะครับ ผมกะ ถือว่าพี่น้องทางบ้านได้ร่วมบุญร่วมทานนำกันเด้อ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่แหละพี่น้อง โอ้มันก็ตื่นเห็นยามมื้อเช้า <laughs> ปกติสิตื่น4โมงพุ่นเด้10โมงหรือว่า9โมง พุ่นนั้นรถนางเอกแป้งก็อยู่ข้างหลังครับกำลังขี่นำก้นกันมา วันนี้
เสาในรอบปี
พระเอกเต้ยคนหล่อของเฮา ยิ้มแน่ ยิ้มหน่อยนะ เธอจะยิ้มหน่อยนะ <laughs> เป็นนะทีมงานครับ พระเอกนนท์กับตาตูบครับ <laughs> เออ ผมขึ้นกับกลัวสิได้นอนกับตี 2กว่าพวกนี้พี่น้องเอ้ย แต่เราก็ใจสู้นะครับมา ตั้งใจแล้วตั้งใจมาแล้วเขาก็ต้องไปให้สุด เอาบุญไปฝากพี่น้องสุผู้สุคน เรามาถึงที่วัดแล้วนะครับ นี่พี่น้องวัดพระธาตุวัดดอนเกลือนะครับ มีพระธาตุ84,000 พระธรรมขันธ์นะครับ ที่หัวหน้าพาเฮามาถวายพระตอนนั้นนะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่เป็นครูบาอาจารย์ของหัวหน้าบูจักรพันธ์ลำเพลินนำเนาะ บรรยากาศตอนนี้นะครับที่วัดเรา มาหอดมาถึงแล้วเด้อพี่น้องมาหอดมาถึงแล้ว ถวายน้ำแล้วเฮาก็ ให้หลวงพ่อเมตตาผูกแขนให้เนาะพี่น้อง
ไปเขาไป เสื้อปูจ้าด้วยจ้าเรา
มาบ้านเกิดตัวแม่
จ้าบ้านเกิด
<laughs>
บ้านเกิดบ้านน้อง
เอาเยอะนี่
แม่นครับ
ตีเขาผู้ใดก่อน
ที่ก่อนครับ
เอาพวกที่เข้ากับเขากลัว
เอามา ขนาด
ข้างหน้าเราฟ้องมันเลย
เออเข้ามาแต่ของมันบ่ขันก็แล้วก่อน
<laughs> ขอคำหมากหลวงพ่อ
มาร่ำร่วงสิ
พ่วงปากกา ฮาได้ของดีก็โมจน
วันที่12ขนาดวันที่12ตุลา
โอ้เราแบบต้องการตรงนี้
มื้อนี้ครับซ้อม 11 โมงครับ
มือมาก
ของเขา
มากกลัว
อาถึงว่าอันหดน้ำมนต์น้ำหลวงพ่อนี่ล่ะขน้อยถ้าเจออยู่ดีมีแห้ง
เออ
ความเจ็บก็สิบ่ได้พยาธิให้ก็สิบ่แม่ใช่ตลอดตลอด
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในวันนี้ก็ทำบุญนะครับหดน้ำมนต์นั่นแล้วก็ให้หลวงปู่เมตตาผูกแขนให้เนาะก็สำบายอกสำบายใจสุผู้สุคนแล้ววันนี้ก็สิ ได้เดินทางกลับสำนักงานเข้าไปซ้อมต่อเนาะพระเอกนนท์เนาะไปซ้อมต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย